กราบเรียนพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับพี่น้องสื่อมวลชน นะครับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่เคารพทุกท่าน ผมอยากกราบเรียนอย่างนี้ครับทุกคนเนี่ย present นะครับเรื่องของ macro economic นะฮะผมเองอยากจะกราบเรียนอย่างนี้เลยว่า ผมเป็นห่วงคนตัวเล็กฮะ นะผมไม่เป็นห่วงคนตัวใหญ่ฮะ นะคนตัวเล็กที่ผมเล่นการเมืองมา30กว่าปีเนี่ย เราอยากเห็น นะคนตัวเล็กที่พึ่งตัวเองได้ เราอยากเห็นประชาธิปไตย นะครับที่พี่น้องประชาชนนะไม่ต้องมารอขายสิทธิ์ซื้อเสียง ผมกราบเรียนนะครับว่านโยบายของเรา นะครับจากนักการเมือง นะครับเราอาจจะเป็นพรรคใหม่ นะครับเพิ่ง2 ปีนะครับแต่ผมต้องเรียนพี่น้องอย่างนี้ว่าเรามีนโยบาย ให้คนตัวเล็กอย่างเดียวฮะ นะครับเรารู้ว่าปลาใหญ่ประเทศนี้ถ้าปล่อยไว้นานๆมันเขมือบทั้งตัวแหละครับคนตัวเล็กอยู่ไม่ได้แน่นอน เพราะนโยบายที่เราสร้างไว้ก็คือว่าอันที่หนึ่งครับเราปลดหนี้ท่านก่อน นะครับทุกคนในนี้มีใครไม่เป็นหนี้มั้งครับเนี่ย ไม่มีเลยเหรอครับชลบุรีแต่จังหวัดผมเป็นหนี้ครับผมเป็นคนจันทบุรี นะครับจังหวัดผมเป็นหนี้เยอะมากนะครับเป็นหนี้นอกระบบนะเพราะฉะนั้นเราต้อง เติมทุนเขาก่อนปลดหนี้ให้เขาก่อนถ้าเราไม่ปลดหนี้เติมทุนชีวิตเข้าไปไม่ได้หรอกครับ นะเพราะฉะนั้นนโยบายของเราก็คือเครดิตประชาชน เราไม่ให้บัตรเครดิตคนจนแล้วครับเราไม่ให้บัตรคนจนแล้วครับ เราให้พี่น้องมีเครดิตนะฮะอย่างน้อยๆ 5,000 กู้ได้ถึง 50,000 บาทเพื่อที่จะไปล้างหนี้นอกระบบ ทุกคนเป็นหนี้นอกระบบเยอะไหมนะครับดอกเบี้ยไม่รู้เท่าไหร่ นะครับอันที่สองเมื่อเราปลดหนี้แล้วเราเติมทุนให้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง SMB นะครับผมผ่านกระบวนการ SMB มาเยอะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ SMB นะครับที่ OTOP ผมเป็นประธานจัดงาน OTOP คนแรกฮะผมต้องขอขอบคุณบิดา OTOP คือท่านปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์กับท่าน อธิบดีสุจริตปัจฉิมนันท์อดีตผู้ว่าชลนี่เลยครับ นะครับผมได้เงินมา39 ล้านขอครม.แต่โอท็อปครั้งแรกนะครับทำเงินให้ทั้งหมดเกือบ200 ล้านเดี๋ยวนี้เป็นไงโอท็อปพี่น้องไม่ต้องไปพูดถึงแล้วครับนะมันเปลี่ยนกระบวนการเปลี่ยนหลักการไปหมดนะครับแทนที่เราจะเอาผู้บริโภคนะครับไปซื้อกับผู้ขายโดยตรงส่งต่อต่างประเทศไปอะไรไปท้ายสุดตอนนี้นะคนจะเข้าโครงการก็มีการเสียเงินนี่คือนโยบายผมกราบเรียนนะครับว่านโยบายที่ liberate นะครับที่กดทับพี่น้องประชาชน นะครับนโยบายอันต่อไปนะครับที่ผมอยากจะกราบเรียนก็คือในเรื่องของ เงินกู้ SMB เราให้ SMB เรามีกองทุนฮะ SMB นะปัจจุบันนี้เรามีประมาณSMB ที่ยังเหลืออยู่นะครับที่ยัง active อยู่ตอนนี้ประมาณ 300,000 กว่าเท่านั้นเอง นะตรงนั้นอีก3 ล้านกว่าเนี่ย เรียบร้อยฮะ แทบจะเรียกไม่ active เลยฮะ เพราะฉะนั้นเราเสริมทุนตรงนี้หลังจากปลดหนี้เราเสริมทุนแล้วนะครับท้ายที่สุดนะผมกราบเรียนนะครับว่าผมจะไม่พูดก็ไม่ได้ นะครับ ในเรื่องของบำนาญประชาชน ผมเป็นพรรคการเมืองใหม่ นะครับพรรคการเมืองที่แล้วมาอดีตเป็นเนี่ยรัฐ พูดกันหมดแล้วฮะ แต่ผมถามคำเดียวครับคุณเป็นรัฐบาลมา4 ปี คุณไม่คิดทำอะฮะ ทำไมคุณไม่คิดทำอะนะฮะพอผมเนี่ยยังไม่มีสสสักคนในสภาผู้แทนราษฎรนะ ฮะผมร่างกฎหมายไปแล้วครับให้ประชาชนเสนอกันหมื่น นั่นเป็นเครื่องยืนยันครับนะครับว่าเราถึงแม้จะเป็นรัฐบาลหรือไม่เป็นรัฐบาลบำนาญประชาชนพี่น้องอย่างน้อยๆ 3,000 บาทต่อคนทุกพรรคก็เลียนแบบหมดแล้วครับแต่เป็นรัฐบาลไม่ยอมทำ เพราะฉะนั้นผมกราบเรียนนะครับว่านโยบายทุกคนนะครับมันสวยหรูหมดแล้วครับ สวยหรูฮะ แต่ถามว่าคนที่จะ implement เนี่ยนะครับผมถามว่าถ้าท่านไม่เอานักการเมืองที่ช่ำชอง ถ้าเอามาท่านไม่เอานักการเมืองที่ซื่อสัตย์สุจริตผมย้ำตรงนี้ นะครับไม่มีทางนะครับประเทศนี้เดินต่อไม่ได้ฮะ เพราะฉะนั้นเรามีสงครามกับความซื่อสัตย์สุจริต นะครับสงครามกับทุจริตคอร์รัปชันไม่ใช่ซื่อสัตย์สุจริตเรามีนักการเมืองท่านโดยแล้วครับตั้งแต่หัวยันหางฮะ นะครับตั้งแต่หัวขบวนสุดารัตน์ยันหาง ไม่มีสายฮะ นะครับและเป็นนักการเมืองที่มีคุณธรรมนะครับประเทศนี้นะครับต้องการล้างการทุจริตคอร์รัปชันให้หมดจากประเทศนี้ต่อไปปัญหาที่แท้จริงของภาคตะวันออกคือปัญหาเรื่องน้ำสรุปนะฮะน้ำบ้านผมเนี่ยต้องเอามาใช้ในจังหวัดชลบุรีฮะแต่ผมก็เสียสละให้นะฮะ เอาน้ำจากจังหวัดจันทบุรีที่เป็นเมืองเกษตรกรรมเนี่ย
หมดเวลาครับคุณอนุพัฒน์ครับหมดเวลาครับตบมือครับคุณ
ครับขอบคุณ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 ครับ